ไอ้ไอ้ ลุกขึ้นเถอะลูก
มันก้มกราบรปภใครวะน่ะ แกงเดี๋ยวเว้ย
ลูกอ่ะ เป็นถึงบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ พ่อไม่อยากให้คนอื่นมาเห็น ว่าลูกก้มกราบรปภอย่างพ่อ
พ่อครับ ผมกราบพ่อตัวเองนี่มันแปลกตรงไหนเหรอครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าผมไม่มีพ่อเนี่ย ก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
ไม่จริงอ่ะ ที่ลูกมีทุกวันนี้ เพราะตัวลูกเองต่างหาก ลูกอ่ะทำงานส่งตัวเองจนเรียนจบ ส่วนพ่อ แทบจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่จริงครับพ่อ พ่อให้ชีวิตผม ให้กำลังใจผมและคอยอยู่เคียงข้างผม แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยบัณฑิตเกียรตินิยมลำดับหนึ่ง มีพ่อเป็นรปภหรอกเหรอ
มีพ่อเป็นรปภแล้วไงวะ
มันก็ไม่แล้วไงหรอก ฉันอายแทนอะ ที่แกก้มกราบรปภ แกไม่อายเหรอไอ้
อายทำไมวะ ลูกอะกราบพ่อตัวเอง มันผิดตรงไหนอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
มันก็ไม่น่าอายหรอก ถ้าพ่อของแก ไม่ได้เป็นรปภ
ไอ้ เดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะ ไอ้อะไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆเถอะ
ทำไมล่ะครับพ่อ วันนี้วันรับปริญญาผมนะครับ ผมคิดว่าพ่อจะอยู่กับผมซะอีก
พ่อไม่อยากให้ลูกอะอายคนอื่น คนอื่นดูถูกพ่อพ่อไม่ว่า แต่พ่อ ไม่อยากให้คนอื่นดูถูกลูกของพ่อ
พ่อ พ่อครับ พ่อไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะครับ นะครับ เราไปถ่ายรูปกันครับ
ไอ้ แต่ว่า
ไม่มีแต่ครับพ่อ ผมจะทำให้คนอื่นรู้ ว่าการที่เป็นลูกรปภก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ ไปครับ ไปถ่ายรูปกันครับ
คนอย่างแกเนี่ย มันไม่เหมาะกับเกียรตินิยมลำดับหนึ่งหรอก ถ้าไม่มีแกเนี่ย ป่านนี้ฉันคงได้เกียรตินิยมลำดับหนึ่งไปแล้ว
ที่แท้ แกก็อิจฉาฉันนี่เอง
ใครอิจฉาวะ คนอย่างฉันเนี่ย ไม่มีทางอิจฉาลูกรปภอย่างแกหรอกเว้ย คนอย่างแกเนี่ยได้เกียรตินิยมลำดับหนึ่งไป จะไปทำอะไรได้ นอกจากจะไปเป็นรปภเหมือนพ่อแก
ฉันจะทำให้แกดู ว่าลูกรปภอย่างฉันเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง นะครับพ่อ
โอ๊ย
ธันวา ธันวาเรียนจบมาปีนึงแล้วนะ เมื่อไหร่จะไปหางานทำสักทีเนี่ย
โหคิมก็ผมยังไม่เจองานที่ถูกใจเนี่ยอีกอย่างผมจบเกียรตินิยมอันดับสองเลยนะ ผมไปสมัครงานที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ย ยังไงก็มีคนรับ
กว่าจะรอเจองานที่ถูกใจ มีหวังเราสองคนได้อดตายพอดี
จะอดตายได้ยังไง คิมก็ทำงานอยู่ไม่ใช่ไง
แต่คิมทำคนเดียว แล้วมันพอกินพอใช้ที่ไหนล่ะ เฮ้ยธันวา บริษัทนี้เขากำลังรับสมัครผู้จัดการอะ ธันวาลองไปสมัครไหม
บริษัทอะไรอะไหนดูหน่อยสิ บริษัท บี เอส ซี บริษัทอะไรทำไมผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
เหมือนจะเพิ่งเปิดใหม่ได้หนึ่งปีนะธันวา คนก็เลยยังไม่ค่อยรู้จักอะ หืมแต่ว่าเขาให้โอกาสคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้วยนะ แถมให้เงินเดือนดีมากเลยอะน่าสนนะธันวา
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองไปสมัครดู ฮัลโหลคิม คิมส่งที่อยู่บริษัทให้ผมถูกปะเนี่ยทำไมทางไปมันงงๆอ่ะ
ถูกนะธันวา ถ้าเดี๋ยวไปไม่ถูกเนี่ย เดี๋ยวธันวาลองถามคนแถวนั้นเอาก็ได้
อืมอืมโอเค เฮ้ย นั่นมันพ่อไอ้ไอ้นี่หว่า ยังไม่เลิกเป็นรปภอีกเหรอวะ <laughs> แกล้งสักหน่อยดีกว่าเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้
ลุง ฉันเองจำได้ปะ
เองอ่ะเองเป็นใครวะ
เฮ้ย นี่ลุงจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ฉันกับเพื่อนที่มหาลัยลูกชายลุงไง
อ๋อ พ่อหนุ่มคนนั้นนั่นเอง
ใช่ฉันเองแหละ นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ ลุงยังไม่เลิกเป็นรปภอีกเหรอ แล้วไอ้ไอ้ลูกชายลุงอะตอนนี้มันทำงานอะไรนี่ลุงอย่าบอกนะว่ามันก็เป็นรปภเหมือนลุงอะ
พ่อหนุ่ม งั้นเดี๋ยวลุงขอตัวก่อนนะ ลุงจะรีบไปเข้างานเดี๋ยวสาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ฉันถามเนี่ยทำไมลุงไม่ตอบล่ะ หรือว่าที่ลุงไม่ตอบเนี่ย เป็นเพราะว่าลุงอายใช่ไหมแสดงว่าลูกชายลุงเนี่ยคงทำงานเป็นรปภเหมือนลุงสินะ
แล้วเองอ่ะ ทำงานอะไรที่ไหน ถึงมีเวลาว่างจะดูถูกคนอื่นเขา
ฉันเนี่ยนะ กำลังจะไปสมัครงาน เป็นผู้จัดการบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อบริษัท บี เอส ซี อ่ะ
นี่เองกำลังจะไปบริษัท บี เอส ซี เหรอ
ใช่ ลุงรู้จักเหรอ
ลุงอ่ะ เป็นรปภที่นั่น
งั้นดีเลยลุงช่วยบอกทางฉันหน่อยว่าไปทางไหน
แล้วเองขับรถไปเรื่อยๆตรงเนี้ยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วซ้ายก็ตรงไปตรงไปตรงไปอยู่ตึกสุดท้ายจะมีป้ายบอกบริษัท บี เอส ซี
โอเค แล้วฉันต้องไปทางไหนวะเนี่ย เอ้าลุง นี่กาแฟของลุงเหรอ
เปล่าลุงซื้อมาให้ลูก
ฮะ นี่ลุงอย่าบอกนะว่าไอ้ไอ้ก็ทำงานที่บริษัทนี้เหมือนกันอะ
งั้นลุงขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว ฉันขอนะลุง
เฮ้ยนั่นมันของลูกลุง ถ้าเองอยากจะกินอ่ะไปซื้อใหม่สิ
นี่ลุงฉันว่าลุงอย่ามีปัญหากับฉันดีกว่านะเพราะอีกหน่อยเนี่ย ฉันก็จะได้มาเป็นผู้จัดการที่บริษัทนี้ และถ้าลุงทำให้ฉันไม่พอใจเนี่ย ฉันไล่ลุงออกได้นะ
เอากาแฟมา
โอ้ยลุง ลูกลุงมันวิเศษวิโสมาจากไหนถึงต้องกินกาแฟแก้วเนี้ย
ลุงบอกว่าเอากาแฟลุงมา
โถ่เอ้ย ลุงจะเอาใช่ไหม ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะ พื้นสกปรกหมดแล้ว คนอื่นเดินมาเหยียบมันก็ลื่นนะสิ
พ่อ พ่อครับ เอามานี่มาเดี๋ยวผมเช็ดเองครับ
ไปไม่เป็นไร
เอามาครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
<laughs>
ธันวา
ไงไอ้ไอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเว้ย
แกมาที่นี่ทำไมวะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันกำลังจะมาเป็นผู้จัดการที่บริษัทนี้นะ แล้วแก แกอยู่แผนกอะไร แต่ดูจากที่แกต้องมาเช็ดพื้นแบบนี้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นพนักงานระดับล่างใช่ไหม
ที่นี่ เขารับแกเข้าทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ถึงได้คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้จัดการ
ถึงฉันจะยังไม่ได้เป็น แต่อีกไม่นานเนี่ย ฉันก็ได้เป็นอยู่ดี ฉันเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมเลยนะเว้ย ถึงฉันจะไม่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหมือนแก แต่อย่างน้อยเนี่ย ฉันก็ไม่ได้มีพ่อเป็นรปภเหมือนแก
งั้นก็คอยดูแล้วกันว่าแกจะได้งานที่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ บอกให้หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย อย่ามาแตะตัวฉันได้รปภชั้นต่ำ พวกแกมันก็ชั้นต่ำทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ
แกนั่นแหละหยุด เลิกดูถูกพ่อฉันสักที ไม่อย่างนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน
ทำไม แกจะทำอะไรฉันได้
เฮ้ย ท่านประธานคะทำไมถึงเลอะแบบนี้อะคะ
เเดี๋ยวนะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเรียกแกว่าท่านประธาน
ใช่ค่ะ นี่คือคุณไอซ์ประธานบริษัท บี เอส ซี คุณไอซ์คะ เดี๋ยวฉันไปเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้นะคะ
เป็นไปไม่ได้อะ คนอย่างแกน่ะจะเป็นประธานบริษัทได้ไง
ได้ไม่ได้อะ ก็เป็นไปแล้วว่ะ พ่อ พ่อครับ มีคนซื้อแผนธุรกิจผมแล้วครับพ่อ
ฮะ อะไรนะไอ้แผนธุรกิจที่ลูกซุ่มทำตั้งแต่เรียนปีหนึ่งจนเรียนจบนั่นเหรอ
ใช่ครับพ่อ ตอนนี้มีนักลงทุนมาร่วมลงทุนกับผมแล้วนะครับ
ชโย พ่อดีใจด้วยนะที่ลูกพ่อทำสำเร็จ
ต่อไปเนี้ย ผมจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเลยนะครับพ่อ พ่อจะได้เลิกกินข้าวคลุกกับพริกน้ำปลาสักที
ในที่สุดลูกพ่อก็ได้เป็นหัวหน้าคนสักทีพ่อดีใจด้วยนะที่ลูกอ่ะไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างเหมือนพ่อ
ลูกรปภคนนี้กำลังจะเป็นประธานบริษัทแล้วครับ
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ แกกำลังเล่นละครตบตาฉันอยู่ใช่ไหม ถ้าแกเป็นประธานบริษัทจริงอะ แล้วทำไมแกถึงปล่อยให้พ่อตัวเองเป็นรปภวะ
เรื่องนั้นน่ะเหรอ มันเป็นความต้องการของลุงเอง สวัสดีครับท่านประธาน ผมมาสมัครเป็นรปภที่นี่ครับ
พ่อ พ่อทำอะไรเนี่ยครับ
ท่านประธานหูตึงนะครับ ผมบอกว่าผมมาสมัครงานเป็นรปภที่นี่ครับ
<laughs> ผมไม่รับครับ พ่อตอนเนี้ยเราสุขสบายแล้วนะครับพ่อพ่อไม่ต้องทำงานเป็นรปภให้เหนื่อยต่อไปแล้วนะครับ
พ่อ ไม่ชินกับการอยู่บ้านเฉยๆพ่อเป็นรปภมาทั้งชีวิต จู่ๆไอ้แยกพ่อเลิกทำงานอ่ะพ่อทำไม่ได้หรอก
โถพ่อ
นะนะลูกนะ อย่างน้อยให้พ่อเป็นรปภได้ดูแลความปลอดภัยของบริษัทลูกไง
แต่ผมไม่อยากให้พ่อทำงานแล้วนะครับ พ่อทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะครับพ่อ
ถ้าไอ้ไม่ให้พ่อเป็นรปภที่เนี่ยพ่อจะไปสมัครที่บริษัทอื่น
เฮ้ยพ่อ โอเคครับ ก็ได้ครับ ผมยอมพ่อก็ได้ครับ เป็นก็เป็นครับแต่ ผมไม่ให้พ่อทำโอทีนะครับเสร็จงานแล้วพ่อต้องกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมคนอย่างแกถึงต้องได้ดีกว่าฉันด้วยวะฮะ
เพราะฉันน่ะ ไม่ได้เอาเวลาไปดูถูกคนอื่นอย่างแกไง เราสองคนน่ะมีเวลาเท่ากัน แกกลับเลือกเอาเวลานั้นน่ะไปไล่ดูถูกคนอื่น แต่ฉัน เอาเวลานั้นน่ะไปพัฒนาตัวเอง ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้มาถึงจุดๆนี้
แล้วเรื่องนี้เข้ามาสมัครตำแหน่งผู้จัดการอ่ะ จะเอาไงดีครับท่านประธาน
ตำแหน่งนี้เป็นใครก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่มันครับ
เฮ้ยไอ้ แกจะปฏิเสธฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ฉันเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมเลยนะ อย่างน้อยเนี่ยแกก็ควรรับฉันไว้สิวะ ถ้างั้นอ่ะแกก็เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมมหาลัยเดียวกันก็ได้นะไอ้นะ
ฉันไม่นับคนที่ดูถูกอาชีพพ่อของฉันเป็นเพื่อนหรอกนะ ไปครับคุณพ่อ
ไอ้ ไอ้ โถ่เว้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ได้วะ
ขอโทษนะคุณ
เฮ้ย
ท่านประธาน มานั่งทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ฉันนั่งซะที่ไหนล่ะฉันล้ม
ขอโทษครับ
อย่าให้เจอนะใหญ่ตัวแสบ
ใครนะครับท่านประธาน
โอ้ยช่างมันเถอะกดลิฟต์ได้แล้ว
ครับผม
ในที่สุดเนี่ยฉันก็มีงานทำกับเขาสักทีหลังจากที่เตะฝุ่นมาตั้งปีหนึ่ง หวังว่าทุกอย่างคงจะราบรื่นนะ
ไง ยายตัวแสบ
ใครครับท่านประธาน
ท่านประธาน หมายถึง ท่านประธานบริษัทเหรอคะ
แต่งตัวแบบนี้ประธานผ้าป่ามั้ง
โอ้ยฉันฉันขอโทษนะคะท่านประธานฉันไม่รู้ว่าท่านเป็นใครอ่ะถ้าฉันรู้อ่ะฉันเสียสละออกจากลิฟต์ให้ท่านแน่นอนค่ะท่านประธานอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะท่านประธานจะให้ฉันไถ่โทษยังไงก็ได้ค่ะขอแค่อย่าไล่ฉันออกก็พอ
อืม ถ้าอยากจะให้ยกโทษให้เนี่ย มันก็พอมีอยู่วิธีหนึ่งนะ
ฉันยินดีทำให้ทุกอย่างเลยค่ะท่านประธานบอกมาได้เลยค่ะ
งั้นเธอต้องไปรับคุณไอซ์ ลูกค้าคนสำคัญของฉันมาที่นี่ให้ได้
โธ่นึกว่าเรื่องอะไรอ่ะแค่นี้เอง
เอากุญแจรถให้เธอสิ คุณไอซ์อยู่ที่โรงแรม บี เอส ซี รีบกลับมาให้ทันเที่ยง ฉันจะให้เลขาของฉันเนี่ยส่งรูปให้
รับทราบค่ะ
ท่านประธานครับ แต่ว่า คุณไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับ
ฉันรู้ ถ้าอย่างนั้นทำไม่ได้เนี่ย ฉันก็แค่ไล่ออก ส่วนเรื่องคุณไอซ์เนี่ย ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา ฉันรับผิดชอบต่อเอง
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณไอซ์ดิฉันชื่อนวานะคะเป็นตัวแทนจากบริษัทสามโคค่ะมารับคุณไอซ์ไปร่วมประชุม
คิดไงเนี่ยให้เอาผู้หญิงมารับฉัน
เชิญคุณไอซ์ทางด้านนี้เลยค่ะ
คันไหนอะ
ทางนี้เลยค่ะแอร์เย็นที่นั่งสบายค่ะ
ไม่ไป
ค่ะ
งงอะไรอะ ก็ฉันบอกว่าไม่ไปไงฉันเบื่อที่นั่งรถแบบนี้ละ
แล้วคุณไอซ์อยากนั่งรถแบบไหนล่ะคะ
ขอแบบโลดโผนได้ปะ
โลดโผน
ช้าจังเลยนะ
หรือว่า เขาจะรับมือคุณไอซ์ไม่ได้ครับ
ก็ดีสิฉันเนี่ยจะได้ไล่เยนั่นออกง่ายๆโทษฐานที่ทำฉันขายหน้าเมื่อเช้า
ยอดวู้
น้ำว้า
อ้าวท่านประธานลงมารอรับเองเลยเหรอคะเนี่ย
น้ำว้า นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
สนุกมากเลยน้ำว้าเธอนี่ซิ่งโดนใจจริงๆเลย เนี่ยคุณอาร์ต คุณมี service ดีๆอย่างนี้ทำไมไม่รีบจัดให้ผม มัวแต่ให้พนักงานแก่ๆเอารถเฉยๆมารับผมอยู่นั่นแหละ
อ๋อ คุณไอซ์ชอบผมก็ดีใจด้วยครับ
ขอบใจหลายๆเด้อไอ้
บ่เป็นหยังอ้าย เออคุณไอซ์ครับ เราไปข้างในกันดีกว่านะครับตรงนี้มันร้อน
โอเค
น้ำว้า เธอไปเตรียมของว่างให้ฉันด้วยด่วนเลย
รับทราบค่ะ
เชิญครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เลขาผมส่งไปให้ครับ
ของว่างมาแล้วค่ะ
น้ำว้า นี่เธอเล่นบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
โอ้ my god นี่ข้าวหลามนี่ส่งมานี่แล้ว
นี่ค่ะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะนี่รู้ไหมฉันอยู่เมืองนอกนี่หากินยากมากเลยนะและฉันน่ะโคตรเบื่อบริษัทอื่นเลยที่ชอบเสิร์ฟของว่างแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะ ส่วนเธอสุดยอดมากเลยนะฉันชักจะเริ่มสนใจร่วมลงทุนแล้วสิ
งั้นเหรอครับ งั้นก็ ทานเยอะๆเลยนะครับหรือว่าจะห่อกลับไปโรงแรมก็ได้ครับ
คุณไอซ์ก็กินด้วยกันดิ ฮัลโหล
ได้ครับ
ทานเยอะๆครับ
ครับ
ไอซ์แกะแบบคุณอาร์ตไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมชอบแบบนี้
อ๋อ
เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้เสนอโปรเจกต์ผมจะรอฟังข่าวดีนะครับ
อันที่จริงผมก็สนใจโปรเจกต์คุณอยู่นะครับแต่ผมก็ต้องขอกลับไปคิดดูก่อนเพราะมีหลายบริษัทที่ยื่นข้อเสนอมาเหมือนกัน แต่ก็ยังพอมีวิธีนะครับที่ทำให้ผมเซ็นสัญญากับคุณ
ยังไงครับ
ผมอยากได้น้ำว้า
อยากได้แบบไหนคะ
อยากได้เป็นเลขาผมเลยครับ ว่ายังไงครับคุณอาร์ต
ผมว่าคงไม่เหมาะหรอกนะครับ ผมจะรอคุณไอซ์เนี่ยลองตัดสินใจดูนะครับ
เปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกผมนะครับ
นี่ เข้าไปทำงานได้ละแล้วก็อย่าเพิ่งได้ใจไป ฉันยังไม่ยกโทษให้
ค่ะ
คุณอาร์ต มันก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะทำไมคุณไม่รับไว้อะ
โอ้ย ช่างมันเถอะนะ เข้ามาทำไม
คุณไอซ์ตกลงเซ็นสัญญาโปรเจกต์กับบริษัทเราหรือเปล่าอะคะ
ยังไม่ติดต่อกลับมา ทำไม อยากไปเป็นเลขาให้คุณไอหรือไง
เปล่าค่ะ ฉันอยากทำงานที่นี่อะ
เพราะอะไร
เพราะว่าฉันชอบ
พูดอะไรของเธอเนี่ย
ฉันชอบทำงานที่นี่อะค่ะ ใกล้บ้านแล้วก็ไม่เปลืองค่ารถด้วยอะ
แล้วจะเว้นวรรคทำไมนานขนาดนั้นฮะ
แล้ว ท่านประธานคิดว่าฉันชอบอะไรล่ะคะ
เปล่า ออกไปได้ละ
แล้วสรุปว่าท่านประธานหายโกรธฉันเรื่องหน้าลิฟต์หรือยังอะคะ
ไม่ จนกว่าว่าโปรเจกต์นี้จะสำเร็จ ไปได้แล้ว
ท่านประธาน ท่านประธานครับ
มีอะไร
เออคือว่าน้ำว้าไปหาคุณไอซ์ที่โรงแรมครับ ท่านประธาน
เอาสุดยอดแบบนั้นแหละเออเอาอีกเอาอีก
โห คุณไอซ์เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ฉันไม่ยอมหรอกค่ะ ฉันจะคุมเกมเอง เอ้าท่านประธานมาทำไมอะคะ
โห แพ้จนได้ให้ตายดิ
ตามสัญญานะคะ เซ็นค่ะเซ็น
โหเธอนี่เล่นเกมโคตรเก่งเลยเนี่ย อ่ะ
คุณไอก็ เหมือนกันนะคะ ฉันเกือบจะต้องไปเป็นเลขาคุณไอที่เมืองนอกซะแล้วอะ
แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจอยากเป็นสาวจีนก็บอกกันเลยกันนะ
เดี๋ยวนะครับนี่มันอะไรกันครับผมงงไปหมดแล้ว
เอาน้ำว้าเข้าไปก่อนดิ มาทำไม
ฉันมาคุยเรื่องเซ็นสัญญาค่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าขอคิดดูก่อนแต่ถ้ารีบก็มาเป็นคนของฉันสิง่ายจะตาย
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ละค่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนของคุณอาร์ตอะ
งั้นก็กลับไปได้เลยวันนี้ฉันไม่เซ็น
งั้นเอางี้ดีไหมคะ ถ้าฉันเล่นเกมชนะคุณไอซ์เนี่ย คุณจะยอมไหม
นี่โปรเจกต์สิบล้านเลยนะ เธอจะเอาเกมมาเดิมพันเนาะ
หรือว่าคุณไอซ์กลัวแพ้ล่ะคะ
ได้ดิ แต่ถ้าเธอแพ้เธอต้องยอมเป็นเลขาฉันแล้วก็ย้ายไปอยู่กับฉันที่จีนโอเค
โอเคค่ะ
ผมเซ็นสัญญาโปรเจกต์นี้ให้แล้วนะครับคุณต้องขอบคุณแม่สาวเจ้าเสน่ห์คนนี้เลยนะ
เจ้าเสน่ห์อะไรกันคะ
ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับคุณน้ำว้าผมไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วนะครับ ถึงแม้คุณจะไม่ได้เป็นเลขาของผมเพราะคุณต้องทำงานกับคุณอาร์ตแต่ถ้าเกิดว่าในฐานะอื่นแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แหม ของแบบนี้ใครดีใครได้นะครับงั้นไว้เจอกันใหม่ตอนต่อสัญญานะครับผมต้องลงไปเช็คเอาท์แล้ว
นี่ค่ะ ฉันเก่งไหมคะ
เก่ง แต่ช่วยบริหารเสน่ห์ให้เบากว่านี้จะดีมาก
ฉันเหรอคะ แล้วไม่ดีเหรอคะ
ไม่ดีอ่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะฉันห่วง
ท่านประธานครับ น้ำว้าวแค่มาคุยงานครับ เออ ขอโทษครับ
เออ ฉันกลับก่อนนะคะท่านประธาน
ยายตัวแสบ
ค่ะ
ฉันชอบเธอนะแล้วฉันน่ะ จะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ก่อนที่สัญญาของคุณไอซ์จะหมดลง
ท่านประธาน
รอได้เลย เรานี่มันเท่จริงๆเลย นี่เรากลุ่มยิ้มไม่ได้ ให้ตายสิ